ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ สาม บกเสาร์นี้อยู่กับพี่วีรศักดิ์พงษ์อักษรลุงโอบากบันบุญเลิศรีบพูดไปก่อน <laughs> แล้วก็พี่ช้างนะพี่ช้างสมชาย
อ่า ดูน่ารักนะเนี่ย
<laughs> คนเรานี้ไม่มีความเป็นธรรมเลยนะทีผมรีบรีบลุงเลยนะ
ครับ ก็
เออ
เออสีผมมันบอก
นี่พอไม่มีความเป็นธรรมนึกถึงใครนะตกวิชานิติศาสตร์
ตอนนี้ความเป็นธรรม
ครับ
พูดถึงกันไม่ได้ละ
ผมไม่ได้ไม่
เพราะ
อ่า
ได้
ว่าตอนนี้คนกังขาเยอะ
เออ
นะสุดท้ายเนี่ย นิติสงคราม กลายแปลว่าแปลว่าความเป็นธรรมเนี่ยกลายเป็นอาวุธ
ทำงานแล้วนะ เออ โอ้นิติสงครามทำงานแล้วยังพี่โอ
อ่า ทำแล้วตอนนี้
ทำแล้ว
ทำแล้วนะโอ้โหมันเข้มข้นด้วยนะ
ทำอย่างเข้มข้นด้วย กรณีของนายกแพทองธารที่หยุดปฏิบัติหน้าที่จากการที่สว
อ่า
ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นคือใช้ข้อกฎหมายมาแก้ปัญหาว่าด้วยเรื่องทางตันของการเมืองไทยครับ
ครับ
โอ้และเกิดพอถึงแบบนี้ปั๊บเนี่ย
อืม
คนที่ตอนนี้ที่พูดกันมากคือ ประเทศการเมืองกำลังเจอทางตัน
ก็
อ่า
ทางตันจนถึงขั้นแบบก็ทางตันแบบนี้ต้องโยนนายกชั่วคราว
อ่า
อ่า
โอ้นี่มันเกิด
แต่ว่าตอนนี้มันเกิดสูญญากาศทางการเมืองแน่นอนใครบอกว่าไม่เกิด
สุญญากาศนะ เออ
ไม่จริงเกิด
ครับ เกิดแล้วยัง
เกิดแล้ว
แม้ว่าคุณภูมิธรรมจะทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีในฐานะรองนายก
ครับ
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 แต่การบริหารราชการแผ่นดินตอนนี้
อ่า
ต้องบอกว่าอึมครึมครับ
ก็พี่วีกับพี่โอดูนะข้าราชการเนี่ยเกี่ยวว่างแน่
จะว่างแน่
อืม
เพราะเขาไม่รู้ว่าอีกสองหรือสามเดือนข้างหน้าเปลี่ยนรัฐบาลไหม
จะเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้อง
เออ
และใครจะมาเป็นนายก
ครับ
เพราะนั้นทิศทางของประเทศไทยตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนนี้ฮะ
ครับ
การเมืองนะปรับครม.แล้ว
ปรับแล้ว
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 ปรับครม.เห็นโฉมหน้าแล้ว
อ่าทำงานแล้ว
ครับ
จะลาออกหรือยุบสภาหรือรัฐประหารไอ้นี้ลุ้นกัน
อืม เออ โอ้ ย
ลาออกนี่ต้องรอดูอีกหกสิบวันข้างหน้า
เลย
อ่า
เออ
ว่าจะเกิดขึ้นไหมก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย
ครับศาลรัฐธรรมนูญ
และการตัดสินใจลาออกนั้นจะเป็นการตัดสินใจในชุดสุดท้ายก่อนที่จะมีการพิจารณาวินิจฉัยครับ
หรือไม่ยุบสภาก็เป็นไปได้นะ
อืม เป็นไปได้
ยุบสภาเนี่ย
เป็นไปได้นะ
ผมว่าต้องดูว่า ทางพรรคเพื่อไทย
ครับ
สามารถที่จะยืนยันเสียงว่ามีเกินครึ่งไหม
เออ
อืม
ซึ่งดูตอนนี้เนี่ยเขาดูดูแล้วเนี่ยโอกาสส้มกับน้ำเงินยากอยู่นะ
เกินครึ่งไหม
อ่า
ยากไหม
ยาก
พี่
อ่า
เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้
ช้าง
ใช่ใช่
ดู
อ่าส้มกับน้ำเงินยังเสียงไม่พอ
ในเบรกเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อ่า
การยุบสภาเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นใกล้ๆนี้
อ่า
ประเมินว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นปลายปีหรือต้นปีหน้า
อ่ะค่อยดู
การยุบสภาจะมีผลมากเพราะปัจจุบันปรับครม.
ครับ
พรรคร่วมที่ร่วมชะตากรรมกับรัฐบาลเพื่อไทยยังเพิ่งมีรัฐมนตรีใหม่เข้าไปด้วยทุก
ครับ
นี่เพิ่ง
คนก็อยากเลือกตั้ง
วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีใหม่เนี่
อ่า
เข้าทำงาน
ย เข้าทำงานคึกคักกันเลยเนี่ยพี่ช้างพี่อง
โดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรม
อ๋อนี่กระทรวงวัฒนธรรมนี่
นี่นี่นี่
กระทรวงวัฒนธรรมใส่
เออ
ดี
ชุดไทยไปเลยนะ
เออ
กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีที่รักษาการนะเป็นคนที่สองของประเทศครับ
อ่า
คนแรกนู่นจอมพลป.นู่น
ครับ
หลังจากนั้นไม่เคยมีนายกเข้าไปควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเลย
และกระทรวงที่คึกคักหนึ่งกระทรวงมหาดไทย
อ่า
มาไทย
ก็ไทยเพราะโอ้ผมว่ากลาง
พอไปถึง นะพี่อ้วน ภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าต้องละลายสี
ครับ เออ
ไม่มีสิงทองสิงน้ำเงินไอ้สิงแดง
เออ
อ่า
สิงเหลืองสิงขาว
อ่าสิงห์ขาวไม่มี
นี่นี่นี่
ไม่มีสิงน้ำเงิน
มีแต่สิงห์เดียว
นี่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 
คือสิงห์มหาดไทยครับ
อ่า
นี่นี่นี่
ลุงอ้วนเนี่ยเคยอยู่ที่นั่นก่อนสมัยปุรชัย
มีใครบ้างนะนั้น รองภูมิธรรมเดชอิศขาวทองและ
เดชขาวทอง
และ
น้องอิม
น้องอิม
เออแล้วอ๋อ
เทรัตน์สำเร็จวณิช
วิรัต อ่า
รู้สึกว่ารัฐมนตรีช่วยจะไม่ครบนะ
ปลัดป๊อป
ครบครบคือคือยังไงก็คือยังไงก็ได้เพียงแต่ว่าเดิมเนี่ยจัดโผกันว่าต้องมีรัฐมนตรีช่วยสาม
อ่า อ่า อ่า
แต่โดนขวางโดยมิสเตอร์พี
กระทรวงพาณิชย์ล่ะกระทรวงพาณิชย์
มิสเตอร์พีกับใคร
มิสเตอร์พี
มิสเตอร์พี
มิสเตอร์พีไปขวางว่าถ้าแต่งตั้ง เสี่ยเฮง
ถอน
ถอน
โอ้โห โอ้โหสิบแปดเสียงที่มีอยู่ใช่ไหมตอนนี้ยังยังยังสิบแปดอยู่ไหมฝั่งนั้น
ไม่
เหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือผมว่าเหลือประมาณสักสิบสามเสียงไม่เกิน
สิบสามเสียง
ตอนนี้ไอการเมืองแบบนี้ทุกเสียงมีคุณค่าไง
ครับ
อืม
นี่คือเข้าไอ้ครม.ใหม่ใช่ไหม
อ่า
อ่าเอาครม.ใหม่เนี่ยมองดูแล้วหน้าเสือแล้วกระฉับกระเฉงขึ้นมากว่าเดิมไหม
เออ
ไม่
ก็ก็ยังดูไม่บูรณาการเท่าไหร่
อ่า ไม่แปลว่ายังไม่ว้าว
ครับ
แปลว่าปรับครม.รอบนี้ปรับครม.เพื่อไปให้รอดเท่านั้น
ถูกต้อง
อ่า
เนี่ยแต่ละคนเนี่ย
นี่
คือ เสียงปิ่มน้ำ
เสียงเป็นน้ำอ้าว
เนี่ย
เสียงปิ่มน้ำจะปรับให้ว้าวหรือว่าสดใสยังไง
ใช่ไหม
หลังปรับครม.เข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละคนมีแนวทางยังไงบ้าง
ครับ อ่า
ก็แย่หน่อยที่หยุดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อ่านะ
อ่า
มหาดไทยต้องดีกว่าเดิม
นี่
อ่า
อ่า
นี่จะดำเนินการต่อสารต่อเก้านโยบายสำคัญของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าขอบคุณผมได้มาวันนี้เพราะธรรมนัส
นี่ อันนี้
อ่า
อรรถกรบอก
บอกชัดเจนไม่อายเขาบอกไม่อายที่จะบอกได้
ไม่อาย ใช่ไม่อาย
อ่า
มาเพราะใคร
ที่จะบอก
อ้าว
อาจารย์แหม่มล่ะ
อาจารย์แหม่มบอกว่ากระทรวงศึกษาจะให้ความสำคัญการเรียนรู้นอกห้องเรียน
อืม
เออคิดนอกกรอบ
นี่ คิดนอกกรอบแล้ว
แต่เหมาะนะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
ตรงแล้วแหละ
ไปเป็นรัฐมนตรีศึกษา
เขาว่าอาจารย์แหม่มเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ที่อายุน้อยมากนะ
อ่า
แล้ว
ตอนได้รับโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์น่ะ
ครับ
อืม
เพราะองค์ความรู้ในวิชาการเต็มที่ครับ
มาดูผู้
รักษาการนายก
มา จะไม่เรียกรักษาการละ
อ่ะ
เรียกผู้ปฏิบัติหน้าที่
อย่าอย่า
นายกรัฐมนตรี คือเขาจริงๆเนี่ยศัพท์ราชการเขาเรียกปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี
อ่า อ่าก็นะ
อ๋อนี่เป็นเป็นภาษาราชการเลย
เป็นภาษาราชการ
มีอำนาจอะไรบ้างนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.
ยัง อ่ะ ครับ
เป็นประธานประชุมครม.ตัดสิน
อ่า
ครับ
ใจเชิงนโยบาย
อ่า
อ่า
แต่งตั้งรัฐมนตรียุบสภาได้
อ่าได้
คือทำได้ทุกเรื่องอ่ะ
ได้
เอาก็
เหมือนนายกเนี่ย
เพราะอำนาจเต็ม
เต็มเลย
เอาก็เห็นบอกว่าวันก่อนอาจารย์วิษณุบอกว่าผู้ปฏิบัติการแทนนายกรัฐมนตรีสามารถทำได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ถูกต้อง
ตามอำนาจ
ทุกอย่างทุกอย่าง
เสมือนนายก
นายก
ทุกอย่าง
รัฐมนตรี
แต่เลขากฤษฎีกาเพื่อนพี่เวียบอกว่าทำไม่ได้นะยุบสภาไม่ได้นะเพราะเราใช้
ได้
แนวทางในประชาธิปไตยต้นแบบจากอังกฤษ เออ
<laughs> คือคือคือไอ้ให้ท่านลองลองยุบดู
อ่า
ทางที่ดีคือคุณภูมิธรรมลองยุบดู
อ่า
<laughs> ได้ไม่ได้
คุณอย่าเที่ยวยุเชียว
ไม่ไม่ยุบไงผมบอกแล้วว่ายุบยังไม่เกิดเขาจะมีนายกรัฐมนตรีใหม่ก่อน
เออเออไม่ยุบนี่ไง อ่า
อ่ะเดี๋ยวก็มาดูกันขั้นตอนตอนนี้รัฐบาลกำลังเผชิญอะไรบ้าง
สมมุติว่าเกิด ครับ
เออ
การปรับครม.ที่ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะ
ไม่ตอบโจทย์
ต้องรอระยะหนึ่ง
ตอบโจทย์ประเทศ
มันตอบโจทย์แค่ความอยู่รอดทางการเมือง
อ่า
ยังไม่ตอบโจทย์นะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้จะนำไปสู่อะไรศรัทธาประชาชนแล้วตอนนี้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลเนี่ยต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมานะ
ถูกต้องครับคลิปเสียงลุงหลานเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นปัญหา
อ่า เออ อันนี้เป็นปัญหา
ครับ
ถึงความมั่นคงเลย
ก็ก็อันนี้ต้องไปดูศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
กับดักนิติสงครามเมื่อกี้พูด
อ่า
นะ
แล้วโอ้
ครับ
ถึงตอนนี้ยังมีหลายเรื่องนะ
นี่
อืม
ยังมีหลายเรื่อง
พี่วี นายกแพทองธารเจอกับดักที่ศาลรัฐธรรมนูญอันนี้
ครับ
ครับ
ชุดหนึ่งนะกับดักต่อมาคุณพ่อสทลบกคนที่สี่เราเจอกับดักเรื่องนี่ไปไป
ไปขึ้นศาล
ขึ้นศาล
สามวัน
สามวันและจะมีฝ่ายจำเลยอีกชุดหนึ่งอีก
ครับ
สิบห้ากรกฎาคมนี้ขึ้นเองนะ
อ่า
ขึ้นในฐานะจำเลย
จำเลยเลยนะครั้งแรกเลยนะ
เห็นไหม
นี่สองดอกนี้ก็เหนื่อยนะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
และเรื่องคลิปเนี่ยไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะป
อ่า
เออ
ปช.ตั้งเรื่องสอบคลิปด้วยนะ
ภายในสิบวัน
ก็สอบแต่สอบไปเฉยๆ
เออ
อ่า
แต่ยังไม่เรียกอะไรรอ
ลอยรุด
รอ
รอศาลรัฐธรรมนูญเพราะอย่าลืมนะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยถือเป็นที่สุด
เพราะผูกพัน ผูกพันทุกองค์กร
ผูกพันทุกองค์กร
แปลความง่ายๆปปชยืมมือคนอื่นมาหายใจ
ไม่แน่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ผิดเนี่ยนะ
ถ้าเกิดมีอะไร อ่า
ครับ
ปปช.ก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ทำอะไรไม่ได้
จบเลยใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่า
เออ
และก็อันเนี้ยมันจะไปสู่เรื่องม็อบใช่ไหม
ม็อบตอนนี้พอเอ่อเข้าศาลใช่ไหม
ใช่
ครับ
ม็อบเลยหยุดชั่วคราว
อ่า
แล้วก็ประกาศแล้วว่าประมาณกลางเดือนสิงหา
อ่า
อ่า
เราจะกลับมาใหม่
ว่ากันใหม่
คือ
<laughs> กลับ
อ่า
ผมว่าไอ้กลางเดือนสิงหาออกมาเนี่ยกดดันศาล
มาใหม่
ใช่
เขามันช่วงเดียวไงจังหวะเวลาเดียวไง
ใช่
ห่วงเดียวกันครับอ่ะ
อืม
เรื่องของเศรษฐกิจนี่น่าห่วงมากเพราะ
นี่ม็อบ
ครับ
ไปเจรจาแล้วกลับมามือเปล่านะตอนนี้
ยังไม่ได้
ยังไม่มีคืบหน้านะแล้ว
มีอะไรข้อสรุป
ตอน
วันที่เก้ากรกฎาคมนี้เส้นตายแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้คุณพิชัยบอกว่าที่เจรจากับสหรัฐอเมริกาเรื่องโอกาสทางการส่งออกและภาษีนั่นน่ะ
ครับ
ยังไม่ได้ข้อสรุปต้องกลับไปเสนอใหม่
คือ ถ้าเลยวันที่เก้าเนี่ยเขาประกาศล่วงหน้าแล้วเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
สามบกเลยนะ
โอ้โห
นำเข้าอ่ะ
คือต้องบอกตอนนี้ตอนนี้ก็ตกลงมาแค่ทำสี่ประเทศเอง
อ่า
เออ
จีนเอ่อจีนเวียดนามอังกฤษ
เวียดนาม
อ่า
แค่นี้เองนะ
อ่า
ขนาดแบบญี่ปุ่นเจรจาทั้งนานยังไม่จบเลย
ใช่
นะ
อ่ะ
วิบากกรรมราคาพลังงานของโลกเนี่ย
อืม
ไอเนี้ย
โอ้ต้องเชิญนะ
ตอนนี้เราต้องรับมือกับมันให้ได้ว่า
คำถาม
โลกมันมีปัญหาเราจะป้องกันตัวเองได้ยังไง
คำถามคือรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยกับหน่วยงานเกี่ยวข้องเนี่ยเขาบูรณาการกันไหม
ตอนนี้มันมันแปลกๆอยู่นะมันมีแปลกๆว่ารัฐมนตรีพลังงานบอกว่าให้กักตุนหมายถึงว่าซื้อสำรองเพิ่มก๊าซ
คือ
ซื้อสำรองแอล
ก๊าซแล้วก็มีโอกาสน้ำมันแต่ปัญหาก็คือว่าราคาก๊าซมันต่ำลงต่ำ
อ่า มันต่ำลง
อ๋อเหรอ
แล้วจะไปซื้อกักตุนทำไม
อ่า ใครจะใครจะตุนนะ
เออเออ
อ่า แต่ว่าการซื้อกักตุนเนี่ย
อืม
มันในทางพลังงานเนี่ยวงการพลังงานเขาบอกว่ามันได้ค่าหลุมน้ำมันและก๊าซ
เป็นไงครับ อ๋อ
พี่
คอมมิชชั่น
พี่ช้าง
อันที่หนึ่งไม่รู้ใครได้
ไม่รู้ใครได้
สอง
อ่า
มันมีเรื่องค่าเช่าเรือ
อ่า
คือไม่รู้ใครได้
เพราะว่าต้องมาลอยลำไง
แล้วทำไมลอยลำ
อ่า
เอ้า
นี่เอ้ยนี่ยังมีวิ
ถังมันเต็มแล้ว
ยังมีวิธีการลอยลำอีกเหรอ
เนื่องจากว่าถังเก็บก๊าซเนี่ยมันสร้างไม่ทัน
อืม
มันเต็มแล้ว
อ๋อ
ก็ต้องลอยลำอยู่
คือสำรองเรานี่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเกินหกสิบวันแล้ว
ก็เลยต้องมีค่าเช่าเรือ
ค่า
ถูกต้อง
โอ
ค่ากองเรือ
้
จริงๆเรื่องก๊าซ แอล พี จี ที่สั่งซื้อเขาซื้อกันล่วงหน้าครับ
ใช่
เขาเบ็ดกันล่วงหน้าสั่งซื้อแล้วมีบินอยู่ในมืออยู่แล้ว
อ่า
คือไม่ต้องขนมา
ไม่ต้องขนมา
อ่ะไอ้นั้นเรื่องของพลังงานโลกต้องว่าไปจะบริหารยังไงแต่เขาบอกอย่างที่บอกคือทางตันตอนนี้มันผสมกับระยะเวลาหกสิบวันอันตราย
ครับ ครับ
อืม
ที่คาดว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย
อืม ซึ่งของนายกอิงเนี่ยให้ไปดูนะเอานายกอิงก่อนนะ
อ่าอ่า
ให้ไปดูสิ้นเดือนสิงหา
สิ้นเดือนสิงหานะ
อ๋อเห็นไหมล่ะ
อ่า
ยาว
อืม
แต่ห่วงเวลายาวนั้นนายกรัฐมนตรียาวนั้นประชาชนก็อึดอัดนะ
อ่า ครับก็ไปดูนะตอนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้แปดปีไม่แปดปี
มันง่ายไง
อ่า
ชาวบ้านรู้ว่าเก้าปีแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าแปดปี
อ่า อ่า
อันนี้สามสิบแปดวัน
หกปีตอนนู้นบอกหกปีก็นับจากปีหกสิบ
ผมว่านะ ผมว่ากระทรวงศึกษาต้องไปทำเรื่องหนึ่ง ต้องไปสอนเรื่องคณิตคิดเร็วให้ได้
ของคุณเศรษฐาทวีสิน
แปดสิบสี่วันครับ
ผิดจริยธรรมเรื่องการตั้งคุณพิชิตชื่นบาน
คุณ แปดสิบสี่วัน
แปดสิบสี่วันในการพิจารณา
เพราะต้องถามตอบถามตอบถามเคลียร์อะไรกันอยู่
ครับใช่ใช่
อ่า
กรณีคุณแพทองธารเนี่ยนะ
ครับ
ก็ประมาณเนี้ยผมคิดว่าหกสิบวัน
อ่ะไปดูที่ขั้นตอนขั้นตอนหกสิบวันมาได้ยังไง
บวกลบ อ่ะ
เออ
ว่าทำไมถึงมีขั้นตอนนี่ไล่ตามนี้เลยพี่ช้าง
ที่หนึ่งเนี่ย วันที่หนึ่งศาลมีมติรับเรื่อง
กรกฎา
นะไปวินิจฉัยและพักนะ
อืม
ปรากฏว่าศาลสั่งให้คุณแพทองธารเนี่ยชี้แจงภายในสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ถูกต้องอ่ะสิบหก
ถ้า กำหนดคือสิบหกกรกฎาคม
เออ
อ่า
กรณีเลื่อนก็เลื่อนได้สิบห้าวัน
ก็
ครับ
นะ
แสดงว่า
กรณีไม่เลื่อนอ่ากรณีไม่เลื่อนก็จะ
สองขยักนะนะ ก็
นั่นไปซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลคุณเศรษฐาจะขอเลื่อนหมด
อ๋อ
เหตุที่เลื่อนมีเรื่องเดียวครับเหตุที่เลื่อน
มีแนวโน้มขอเลย
กรณีของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นต้องละเอียดอ่อน
ต้องรอบคอบ
รอบคอบทุกอย่างเลยครับอ่าเพื่อ
อ่า
อ้าว
ตกหล่น
อ่า
หากเลื่อนจะครบคำชี้แจงคือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมต่อไปพี่ชัก
สามสิบเอ็ดหลัง หลังจากสามสิบเอ็ดแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมคำชี้แจงแล้วอ้าว ส่งคำมีมติส่งคำชี้แจงนี้ไปให้สามสิบหกสว
อ่า ผู้ร้อง
ที่ฟ้องที่ผู้ร้อง
ที่ร้องเนี่ยว่าเอ้ยนายกเขา
อ่า
ชี้แจงมา
ตอบมาอย่างนี้ชี้แจงอย่างนี้คุณยังมีอะไรที่โต้แย้ง
อ่ะ
อ่า
สมมติว่าสามหกสวโต้แย้งไป
อ่ะ สามซึ่งสามสิบหกสวไม่เลื่อนแน่
ไม่เลื่อนแน่
อ่า
อยากให้เร็ว
โต้แย้งไป
อ่า
โต้แย้งไปก็สิบหกสคครบกำหนด
เออ
หลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องให้โอกาส
อ๋อ
กับผู้ถูกร้อง
คือ
ก็ที่สวแย้งก็ส่งไปอีก
ซึ่ง ถูกต้องเพราะว่าส่งไปให้นายก
ส่งไปนายก ครับ
อ่า
เพราะเป็นกรณีคุณเศรษฐาก็ทำอย่างนี้
ถูกได้
อ่าอ่า
นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องให้เวลาเขาแต่คราวนี้เนี่ยคงเลื่อนไม่ได้
ไป ไปมาไปมา
สิบห้าวัน อ่าสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
เออ
สิ้นเดือนเผลอๆเนี่ยไปตัดสินเอากลางเดือน
พอดี
พอสิ้นเดือนสิงหาปั๊บมันต้องอภิปรายของตุลาการใช่ไหม
กันยา อ่า
จนเนี่ยจนสิ้นข้อสงสัยใช่ไหม
ถูกต้องเขาใช้คำว่าสิ้นข้อสงสัย
เพราะ พอสิ้นข้อสงสัยเวลากี่วัน
อย่างน้อยสิบห้าวันตามระเบียบศาลเลย
สิบห้าวันก็โอ้ก็นี่กลาง
หมายถึงว่าพอได้สรุปแล้วทิ้งทิ้งไว้
คือเขาต้องทอดเวลาให้ศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคนเนี่ยหลังจากอภิปรายหลังจากไปพิจารณาหลักฐานเนี่ยสิบห้า สิบห้าวันไปคิดและไปเขียน
นี่
คำวินิจฉัยส่วนตนมา
ฟังฟังเกือบเกือบกลางกรกฎาเลยเออ
อ๋อ
ใช่กลางกันยา
กลางนู้นเลยกลางกันยาเลยเหรอ
กลางกันยา
นะฮะ
กลางกันยาเลยนะกลางกันยานะมีโอกาส
ครับ
นี่ระหว่างนี้มันถึงบอกว่าสุญญากาศมันเกิดขึ้นจริงเพราะว่าบรรดาผู้คนบรรดาราชการบรรดาฝ่ายการเมืองเองก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหัวออกก้อย
ทีนี้พอถึงกลางกันยาการแต่งตั้งโยกย้าย
เกิดขึ้นแล้ว
เออ เกิดขึ้นไหม
เสร็จแล้ว
เกิดขึ้นแล้ว
อ๋อแล้วจะมีการปรับครม.อีกไหม
ไม่ปรับครม.แล้ว
ไม่ปรับแล้วถ้าเป็นแบบนั้น
เพราะนั้นก็จะไปดูว่าพอประมาณต้นต้นกันยา
อืม
หรือก่อนคำวินิจฉัยจะมีลาออกหรือไม่ลาออก
อ่า
เออเออ
เพราะฉะนั้นเส้นทางการเมืองหลังจากนี้ไปจะมีกับดักขวางกั้นไว้หลายดอกเลย
นี่ยังไง นี่ไงพักการทำที่นายกยาวเกินหกสิบวันไหม
โอ้โห
อ่า
ข้าราชการเนี่ยเกียร์ว่างพลิ้ว
แน่นอน
แน่นอน
โดยเฉพาะหนึ่งข้าราชการที่กำลังจะเกษียณอายุ
อ่า
เขาบอกว่าข้าราชการไทยเนี่ยควรไปเล่นปีกเล่นฟุตบอลพลิ้วมาก
อ๋อสับขาหลอกเก่ง
โรนัลโดยังกลัว
อ่ะ
เออเออ
ความขัดแย้งกับภูมิชาเนี่ยมีแนวโน้มกันนะ
ก็ตอนนี้เราเห็นภาพภาพหนึ่ง
อืม
เราเนี่ยนิ่งแต่ฝั่งกัมพูชาทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตเคลื่อนตลอดเวลาเลย
พี่ พี่โอเราไม่ได้นิ่งนะ
อ่า
เราไม่นิ่งนะ
อ่า
เพราะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีปฏิบัติการของ ดี เอส ไอ
อ่า
นะ
อ๋อเออ
ไปจับเรื่องของแรงงานค้ามนุษย์
อ่า
เรื่องกัมพูชา
อ๋อ เริ่มขยับแล้ว
ใช่
นะและเขาบอกว่า
นี่เริ่มขยับแล้วนี่
ภายในนะ
อืม
ไอ้ที่บอกว่าสี่ร้อยล้านเนี่ยเป็นมูลค่าสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ยนะ
เออที่โอนเงินเนี่ย
อ่า
มันมีบางส่วนไปเข้า เจ้าหน้าที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เอาตรงๆนะรัฐมนตรี
และ ระดับรัฐมนตรี
ของกัมพูชา
ในกัมพูชา
ในกัมพูชา
โอนจากนี้ไป
โอนอย่างนี้ไป
อ่า
โอ้
อ่า
เรื่องใหญ่แล้ว
นั่นว่าด้วยเรื่องจัดแรงงานส่งแรงงานกัมพูชาเข้ามาที่ไทยครับ
อ่า ครับ อืม
อ่ะเรื่องงบประมาณปีหกเก้าล่ะมันเดินหน้าไหมมีติดกับดักอะไรไหม
อ่า เพราะว่า
เป็นวันนี้เดินต่อเดินต่อ
งบประมาณปีหกเก้ายังไงก็ผ่าน
เดินต่อเดินต่อแม้จะมีเกม
นะเพราะ คนที่ไปขวางงบประมาณแปลว่าขวางพัฒนาประเทศนะ
ถูกทำให้ประเทศเข้าสู่กับดักนะครับอ่ะ
ใช่ไหม อ่า
พรบนิรโทษกรรมทำไมมีการโยนออกมาอีก
โอ้โหตอนนี้พรบนิรโทษกรรมสภาเปิดแล้วนะ
ครับ
แมตช์แรกล้ม แมตช์ต่อไปจะใส่ช้างว่าด้วยเรื่องพรบนิรโทษกรรมและนิรโทษกรรมเนี่ยรัฐบาลไม่มีร่างเลยนะ
อืม อืม
มีร่างเดียวของรวมไทยสร้างชาติ
อ่า
เออ
แล้วรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ ร่างของนี้ด้วยไม่ใช่เหรอพรรคประชาชน
ของพรรคประชาชนก็มีแต่ร่างรัฐบาลเนี่ยมีร่างเดียว
อ่า อ่า
อืม
ร่างของพรรคประชาชนก็มีร่างของรวมไทยสร้างชาติขัดแย้งกันอยู่ข้างใน
ซึ่งร่างของรวมไทยสร้างชาติไม่ใช่ร่างรัฐบาลเป็นร่างของพรรค
อ่า ร่างของพรรค
เออ
ทีนี้นั่นร่างของพรรคแปลว่าคณะรัฐมนตรีไม่ต้องรับผิดชอบ
อ่ะไอ้นั้นไอ้นั้นครับ
พี่วีพี่วีกรณีนี้มันจะนำไปสู่เรื่องม็อบครับ
นะ
เพราะนิรโทษกรรมรอบนี้ยังมีคนได้และมีคนเสียและมีคนตกหล่น
อืม
เออและในนั้นไอ้จับตาเรื่องเท่ากันแต่ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษและจะเป็นตัวแปร
เออ
ครับ
สำคัญในการเปลี่ยนเกมทางการเมืองก็คือหนึ่งซีซี
อ่า นี่
อ่า
จำไว้เลยฮะเรื่องหนึ่งซีซีเนี่ยเขาบอกตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยเนี่ย
แปลเปลี่ยนแปลงการใช้งบ
รอรอ
แปลงแปลงแปลยติการใช้งบเนี่ย
ใช่ รอดูอยู่เรื่องหนึ่งคือตอนนี้ปปชขอข้อมูลจากผู้ร้องเข้ามาเพิ่มเติม
ขอแล้วเหรอ
กรณีมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่และกฎหมายจากรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่บอกว่าปปชต้องดำเนินการโดยเร็วที่สุด
อืม
ไม่เกินสิบห้าวัน
เรื่องแปลงบนะ
ใช่แล้วต้องส่งศาลนะ
อ่ะ
คนเกี่ยวข้องเยอะนะทั้งสวทั้งสส
โอ้โห
พี่โอ
เสียว
แล้วถ้าเกินสิบห้าวันแล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ
อ่ะ
ถ้าเกินสิบห้าวันตามกฎหมายว่างั้นแต่ดึงได้ว่าขอข้อมูลมาได้
เออ
ได้
คือเวลากำหนดเนี่ยและไม่มีบทลงโทษเนี่ยแปลว่าไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม อ่า ไม่เกิดอะไรแต่สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้คือการดำเนินการถ้าติดไปแบบแบบนี้
เลย
อ่ะ
กับดักเรื่องของ เซ็ตซีโร่สภา
ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ